ขอคำว่าทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้คือแบบ
มันมาอีกแล้วเหรอ
กำลังอยู่ในทะเลเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้กำลังคืออยู่เลยแหละพี่น้องเอ้ย นี่ครับวันนี้ก็
คือจักรจันทร์ทะเลนะครับ
คุณดานเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นได้ จิกจันทะเลพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านเฮาว่ะผู้นี้ว่าว่าอยู่บ้านเฮาน่ะเขาเอิ้นว่าพี่เลอว่ะอยู่บ้านเฮาไม่มีน้ำทะเลมาถามหาอยู่บ้านเฮาเอิ้นว่าพี่เลอ
กราบสบายดีทุกคนเนาะ วันนี้ก็ สิไปเล่นทะเลเนาะวันนี้เนาะ สิไปเล่นทะเลนะวันนี้ สิไปหา ไปหาจัก จักรจันทร์ทะเลเนาะแล้วก็สิไปตกปลาเนาะ มีเบ็ดพร้อม ตกปลาเนาะตกปลาทะเล จักรจันทร์ทะเลพร้อม ถ้าซื้อน้ำแข็งก่อน เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ ที่ทะเลพุ่นเนาะ โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็ได้มา มาฮอด ทะเลเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เนี่ย กำลังย่างลงไปอยู่เนาะ ย่างลงไปทะเล ปฏิวัติศาสตร์ ท่านผู้ชม มาถึงทะเลแล้วท่านผู้ชม กำลังย่างลงไปอยู่นะฮะ พวกเรากำลังย่างลงไปอยู่ คลื่นทะเลมันแรงมากเลยนะฮะ
สอนตามสบายเลยงานนี้ให้เธอสุดยอดเลยนี่ มันน่าจะยากอ่ะ เพราะว่าคลื่นแรงเกิน ยากนะนี่
ท่านผู้ชม
อันตรายเพราะว่า ท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมทะเลท่านผู้ชม
ส้มครับ
ฟ้ามืดเลยเดี๋ยวดูคืออยู่
โอ้ เดี๋ยวมันเต้นแยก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 เลย เออมาดูที่สอนไลฟ์ก็แล้วกัน
อืม
โอ้ย จักรจันทร์คงจะไม่ได้ วันนี้รับรองยอดวิวทะลุล้านแน่เลย
นี่
หนีไม่ทันนะดิ จะวิ่งหนีฟอง
นี่หน้าตาทะเลเนาะ เราบ่เห็นหน้าตาทะเลแบบนี้เนาะ จะน้อยสิมาเล่นน้ำทะเลให้เบิ่ง
เราจะมาหาจักรจันทร์นะคะ
เราจะมาจักรจันทร์นะคะ นี่หน้าตาทะเล มาแล้วพี่อา ขึ้นมาแล้ว <laughs> น้ำทะเลน้ำทะเลไหลนะ เออ สวยมากเลยนะฮะทุกคน
พี่วินจับกูลบเนี่ย
จะกพี่ยาทำอะไรเมื่อกี้ ฮะพี่ยาทำอะไร
โอ้โหตอนถ่ายรูปให้หน่อยสิ โอ้โห โอ้ดูทัน
มันไม่มีโควิดหรอก
ทีมงานแหลมหินนะครับอยู่ตรงนี้
เพราะว่า
เที่ยวเบอร์เลยเด้อ
เพราะว่านักนักท่องเที่ยวไม่มี
บ้านพี่เซตพี่น้องเอ้ย
นักท่องเที่ยวไม่มี
บ้านผมจะอ้อนอ้อมมาเพิ่มมาตามมัน บอกเลยว่า
แล้วจักรจันทร์ล่ะหาแบบไหน
มันอยู่พี่ต้องว่ามันน้ำมันไหลขึ้นมันแรง เตรียมวิ่งไล่จับกูลบแล้ว
เราจะหาจักรจันทร์
ไม่ยากแล้วตามันบอก
นี่ เราไปดูผู้เชี่ยวชาญหา จักรจันทร์นะเฮ้ย กำลังควัดหาจักรจันทร์อยู่ มันอยู่แบบนี้เหรอ ว้า ไหนนี่นี่เจอแล้ว นี่นี่ เนี่ยว้าย นี่คือหน้าจาจักรจันทร์นะ
อุ้ยได้แล้วจักรจันทร์หนึ่งตัว
ได้แล้วเนี่ยจักรจันทร์หนึ่งตัวเนี่ย
จักรจันทร์ทะเลนะครับ
จักรจันทร์ทะเลเนี่ย
โอ้ ไหนโฟกัส ผมตกนะ ขึ้นถึงตีนผมเลยนะครับท่านผู้ชม คนนั้นคนนั้นฟีแตกเลยครับ โอ้พี่น้อง จิกจันทะเลพี่น้อง
โอ้โห มันตัวแบบนี้
น่ารักจังเลย
โอ้
ไหน
ได้แล้ว
เบิ้งหัวดู ตามันอยู่สิเลย
ตูดมันนะนั้น
อืม จิกจันทะเลเราไปจับนะลูก
โอ้ยเงินเป๊ะ
พี่น้องเอายังไงอ่ะ อ๋อ
ไว้เตียงนี่
อ๋อตัวให้ทิปเหรอ
ให้ทิป
คุณด่านให้ทิปครับ มาอีกแล้ว
เราจะไปหาจักรจันทร์จับกล้องให้หน่อย ถ่ายให้
จับยังไงข้างหลัง
ถ่ายให้หน่อย
เราหาเนี่ยลูกนะ
ควันหา
ก็เราฟาดหาดว่านะ
อืม
นี่กำลังพี่น้องกำลังเอา จิกจันทะเลเนาะ จักจันทะเลนะครับกำลังฟาดหา อ้าวได้ตัว
อ้า ได้แล้วยูทูบเบอร์ของเรา
โอ้ เลิศเลิศครับผม
ตัวเดิมหรือเปล่าวะ
ตัวที่สอง
อุ้ยตาดานได้แล้ว
เฮ้ยทำไมทำ
จักจันทะเลนะครับมีเลิศนะน้อง มีเลิศพี่น้องได้สองตัวแล้ว แต่ว่าจักรจันทะเลพี่น้องเลย
จำไว้นะถ้าไปซื้อเขากินห้ามต่อราคาเพราะมันหายากมาก
ว้า คลื่นน้ำก็แรงมากด้วยพี่น้อง
อุ้ยอุ้ยอย่าบอกว่าได้อีกนะ ได้อีกแล้วเหรอโอ้เก่งจังเลยอุ้ยจอนฉันจะไปหาแล้วอะ
โอ้โหเอาเลยพี่น้องเลย
โอ้ยได้อีกแล้วเอ้า
เอาไม่ใช่
โอ้นี่ลูกมัน
ตอนนี้ได้สามตัวแล้วนะครับท่านผู้ชม
อุ้ยอุ้ย
ขวดน้ำอยู่ที่ด้วย
เดี๋ยวขวดน้ำ
โอ้ น้องเอ็มได้สายมองนะครับผม ตกปลาได้สายมอง มาเอาจากใต้ห้างมีหลายทอดแซ่บคัก
ตรงไหนพี่น้อง ในกระเป๋าพี่อะมีขวดน้ำเนี่ย
เวลาเขาจะนั่นนะนะเวลาเขาจะกินน่ะเขาก็ดึงตรงนี้ออกเนี่ย
นะครับ
เนี่ยก็จะดึงตรงเนี้ยเนี่ย
นี่หน้าตาจักรจันทร์นะ
กินเลยเหรอ
เนี่ยเวลานี้เราก็เอาไปทอดแล้วก็ดึงเขาดึงกันตรงนี้ออก
แล้วเขากินอะไรมัน
เขากินตรงนี้ไงเขาเอาไปคั่วได้เลย
กินกินได้หมดเลย
นี่เหรอ
ใช่ตั้งกระทะร้อนๆแล้วก็เนี่ยค่อยๆดึง
มันบอกว่าหาย
มันจะ
ที่แตกเลย
อ่ะ ตัดไหมเนี่ย
ไหนอ่ะเป็นแบบไหนอ่ะโอ้พี่น้องฟังสิพื้นกัน
เขาดึงตรงเนี้ยตรงนี้นี่
มาอีกแล้วพี่น้อง
นี่เขาดึงตรงนี้
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ
นี่เขาดึงตรงนี้เนี่ย
อ๋อ
เนี่ย
ตายแล้ว
อ่าอ่าได้แล้วมาพี่น้อง
เดี๋ยวว่าเกินเนี่ยค่อยๆห้าได้แล้ว
เออได้ได้อยู่ได้อยู่
อ่า
หาได้อยู่
ถ้าด่านหาเป็นนะ
ไม่
อ่าไปเอานั่นน่ะอยู่ใน
หาที่ใช้
นี่ในกระเป๋าพี่มันมีอยู่ขวดน้ำ
โย่
อันตรายเนี่ย
เฮ้ยเบ็ดเบ็ดเบ็ด
เอ็มเก็บเบ็ด โอ้คำว่าทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้คือแบบ
มันมาอีกแล้วเหรอ
กำลังอยู่ในทะเลเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้กำลังคืออยู่เลยแหละพี่น้องเอ้ย นี่ครับอันนี้ก็
คือจักรจันทร์ทะเลนะครับ
คุณดานเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นได้ จิกจันทะเลพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านเฮาว่ะผู้นี้ว่าอยู่บ้านเฮาน่ะเขาเอิ้นว่าพี่เลอวะ อยู่บ้านเฮาไม่มีน้ำทะเลมาถามหาอยู่บ้านเฮาเอิ้นว่าพี่เลอ <laughs> แก้ว
บอกบ้านเฮาเอิ้นเป็นอีชอน
แมงกีซอน <laughs> แมงกีซอนอยู่ดีขนาดเนาะมาอยู่ทะเลพี่พี่น้องเอ้ยแมงกีซอนอยู่ทางพี่ฝ่า ผู้หมอเสดงกันผู้ไปค้นด้วยเฟรียมันอยู่ผู้ จับเอาจับเอาแหละผู้
แมงอีซอน
แมงกีซอน มันคือลายกระโด
มองนี้ได้หลายเลย แป๊บเดียว
เออ
มองนั้นได้ทำนี้นะ
อืมผิวผิวฟงขึ้นมาเลยพี่น้อง
ยานในเราเว้ยนี่มันไล่ตามฟองแป๊บ
เออมันไหลลงไปนะ
ฟองแป๊บ
นู่นเราได้แล้วผู้พี่นกได้แล้วผู้ อ้าว ตอนนี้มือผมได้ฝาดปกใช่ไหมจากหัวตาจรนะครับ โอ้ ค้นหาอย่างแบบว่าเมามันมากเลยนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ รู้สึกว่าลายแล้วก็
ไปเดียวกันหมดเลย
ข้อแห้งไปน้องเบิ้งเนื้อพูดอยู่ในโถอยู่ในโถจะเชื่อเต็มโคนะ นี่คือแมงดาทะเลเนาะพี่น้อง
แมงดาไหนกันหรอ
เออแมงดาอีกแล้วครับพี่น้อง จิกจันทะเล
จักรจันทร์
อืมว่าแต่แมงดาทะเลตลอด โอ้ย
แมงดาหรือเปล่า
<laughs> เออ กินแจ่วแมงดาเยอะพูดถึงแมงดาอยู่ตลอดนะครับท่านผู้ชม โอ้ไหลขึ้นมาเลยครับ
สวยมากเลยดู
พี่เสื้อสมุทรพี่เสื้อสมุทรไปนะ
อันนี้ครับคุณดานะครับตอนนี้คุณดานบอกว่า เจอคลื่นทะเลคุณหนาวไหมครับ หนาวไหมครับท่านผู้ชม
แสบตา
แสบตาเพราะว่าน้ำเค็ม
ด้วยเค็มด้วย
ใครเป็นขี้กากขอแนะนำให้มาแช่น้ำทะเลสักสองสามนาทีรับรองขี้กากของคุณจะหายไปในทันที มันจะตกเกล็ดนะครับพี่น้องเพราะว่ามันเป็นน้ำเค็ม <laughs> ข้อดีของคุณเป็นขี้กากแนะนำให้ลงมาน้ำทะเลนะครับ นี่ เพราะทำไมผมถึงพูดได้แต่ก่อนผมเป็นขี้กากและผมลงมาทะเลแล้วมันก็ดีนะครับท่านผู้ชม <laughs> โอ้ปวดเงี้ยวดิ เฮ้ย รู้สึกว่าผมปวดเงี้ยว อันนี้เนี่ยบริเหตุเผลแล้วกับบริแมนว่าพุดหินซื้อเลย
แก
เขาหาแม่งเจ๊กระจันทะเลเนาะพี่น้องเนาะคือว่าอะไรเนาะ โอ้
งาม
ไล่ตาน้ำน้ำขาวๆนี่ก็พอแล้วพี่น้องเอ้ย
ว่าพระประเทศแพร่โลกนี้
ไล่ขึ้นไล่ลงอยู่เป็นฟองแฟบอยู่พี่น้องเอ้ย ได้เราไปเฮ็ดเพื่อกินนี่นะ
ทอด ทอดกระเทียม
เอาไปทอดกระเทียม รสรสชาตินี่จะเป็นยังไงก็ผมก็ยังไม่รู้
รสชาติมันก็
อืม อันนั้นก็คือจุดต้นทางที่เราลงมาเนาะพี่น้องเนาะแม่นลงมาจากตรงนี้แล้วก็ลงมาตรงนี้ แหนโอเค